เอาละครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าตาประทับคอนะครับทุกคนซึ่งอันเนี้ยมันจะค่อนข้างเป็นอะไรที่ค่อนข้างงงนะทุกคนนะเพราะหน้าตามันคล้ายๆกับเรื่องของการ์ดอาวุธมากๆนี่คือการ์ดอาวุธนะครับส่วนตาประทับคอจะอยู่ตรงนี้นะฮะทุกคนอันขวาสุดไม่ใช่ตาประทับเซตนะสามอันซ้ายนี่ไม่ใช่นะครับทุกคนอันขวาเนี่ยเขาจะเรียกว่าตาประทับคอนะครับซึ่งต่อจากนี้ไปผมจะขอเรียกมันว่า stamp นะทุกคน เพราะว่าตามภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกอันนี้ว่า core stamp ใช่ไหมดังนั้นผมจะเรียกอันนี้ว่า stamp เฉยๆแล้วกันเพื่อความเข้าใจง่ายๆเนาะเหมือนการ stamp การ์ดอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เรื่องของ stamp เนี่ยทุกคนง่ายๆเลยคือมันจะเป็นของที่เหมือนเอาการ์ดอาวุธเดะเลย มันจะทำหน้าที่ในการ buff ตัวละครเฉพาะเจาะจงเนาะตามรูปตามภาพของมันนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องของสแตมป์เต็มๆเนาะทุกคนว่ามันคืออะไรหรือวิธีการฟาร์ม หาได้จากไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนรวมไปถึงว่าสุดท้ายแล้ว เรื่องของตู้ Battle Pass เนี่ยที่มันมีการแจกเรื่องของสแตมป์เหมือนกันเนี่ยอันเนี้ยน่าสนใจแค่ไหนนะครับทุกคน Battle Pass ก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเนี่ยเราจะเห็นตรงนี้นะหลายคนอาจจะแบบเข้าใจผิดว่าตรงนี้เป็นการ์ดอาวุธทุกคนไม่ใช่นะ อันนี้คือสแตมป์นะครับทุกคนไม่ใช่การ์ดอาวุธนะฮะอ่ะไปเริ่มกันที่อย่างแรกสุดเลยถามว่าสแตมป์มันคืออะไรนะทุกคนง่ายๆเลยก็คือมันจะทำหน้าที่เพิ่มเรื่องของความสามารถให้กับตัวละครบางตัวเนาะเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างเป็นอันของ Battle Pass ละกันเพราะมันค่อนข้างชัดเจนเนาะอย่างเช่นของเบียคุยะเนี่ยจะเห็นได้ว่าอ่ะอันนี้รูปเบียคุยะชัดเจนก็คือแน่นอนว่าเพิ่มให้เบียคุยะเป็นพิเศษเลย เมื่อเบียคุยะอยู่ในตำแหน่งสำรองและยังไม่ได้ลงสนามนี่ก็คือชัดเจนเลยเนาะก็มีแค่เบียคุยะที่ทำได้เนาะตรงเนี้ยคือจะได้เรื่องอัตราชาร์จ skill ชาร์จไม้ตายเร็วขึ้นเนาะมีเพิ่ม damage สนามรบอีก 50%แล้วก็ระหว่างที่ปล่อยท่าคาเกโยชิเนี่ยจะมีเพิ่มทำให้ศัตรูเนี่ยโดนตีสายฟาดฟันแรงขึ้นด้วยเนาะอันนี้คือชัดๆเลยว่ามันเพิ่มให้กับเบียคุยะโดยตรงเนาะตามที่เห็นในรูปนี่คืออ่ะตามตัวเลยนะทุกคนเนาะเนี่ยอย่างเช่นของโทเซนก็จะเห็นได้ว่าคือมีการเพิ่ม skill ไม้ตายเนี่ยนะครับทุกคน 30% ไปเลย แล้วก็อันนี้คือมันไม่ได้เขียนตรงเนี้ยแต่ว่าจริงๆ คือมันจะบอกเลยว่าต้องใส่ให้เฉพาะโทเซนถึงจะมีเอฟเฟกต์พวกนี้นะครับดังนั้นไม่ใช่ว่าเราเอาไปใส่ให้คนอื่นแล้วจะได้นะครับตรงเนี้ยในหน้า Battle Pass มันเขียนข้อมูลไม่ครบนะทุกคนนะก็อาจจะทำให้งงกันได้เนาะอย่างเช่นของอุราฮาระเนี่ยก็คือชัดเจนต้องเป็นอุราฮาระเท่านั้นถึงจะได้นะครับทุกคนมาอ่านตรงนี้ก็จะเข้าใจว่าเอ้ยมันไม่มีตัวอื่นทำได้หรอกนะครับเช่นเดียวกันอิคาคุนี่ก็เหมือนกันเนาะต้องเป็นอิคาคุเท่านั้นนะครับทุกคนถึงจะเพิ่ม damage อันนี้ก็คือเรื่องของสแตมป์นั่นเองนะครับทุกคนแน่นอนว่าสแตมป์เนี่ยมันไม่ได้มีได้จากแค่ใน Battle Pass แน่นอนนะทุกคนไม่นั้นเกมก็จะ pay to win ไปใช่ไหม ถามว่านอกเหนือจากทางนี้ได้จากทางไหนได้บ้าง ก็ให้เราเข้าไปที่หน้าต่อสู้ เข้าไปที่หน้าบททดสอบนะครับทุกคนเราจะเห็นตรงนี้นะครับระเบียงตาประทับนะครับ อันนี้แหละที่เอาไว้ฟาร์มนะ ก็ สำคัญเลยคือวิธีการฟาร์มง่ายๆทุกคนคือเราจะใช้ตรงนี้นะครับไอ้กุญแจทางระเบียงเนี่ยในการฟาร์มต่อครั้งนะครับทุกคนซึ่งกุญแจระเบียงเนี่ยหาได้จากหลายวิธีเช่นจะเป็นการผ่านด่านคอนเทนต์ต่างๆหรือการเก็บดาวให้ครบอย่างเช่นเล่นเนื้อเรื่องใช่ไหมทุกคนอ่ะสมมติการต่อสู้สุดโหดใช่ไหมทุกคนเรามาดูตรงดาวตรงเนี้ยพอเราเคลียร์ดาวครบเนี่ยมันก็จะได้พวกนี้มาเนาะอันนี้พวกผ่านครั้งแรกเนี่ยเราก็จะได้เนาะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะได้มากันเยอะพอสมควรช่วงต้นเกมอย่างเช่นด่านยากเนี่ย นี่นะครับเนี่ยก็จะได้กันมาเนาะประมาณนี้นะครับทุกคนอันนี้คือวิธีฟาร์มเบื้องต้นเนาะสำหรับช่วงต้นเกมสำหรับเพิ่งเคลียร์เนี่ยก็จะมีเยอะหน่อยแต่ถามว่าหลังจากนั้นจะมีวิธีได้จากทางไหนได้บ้างเนาะทุกคนก็จะไปเป็นเรื่องของบอสรายสัปดาห์ก็คือตรงนี้ย้อนรอยศึกนะครับทุกคนตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเรื่องของกุญแจทางระเบียงรวมไปถึงการที่ได้ส่วนแบ่งรายอาทิตย์ด้วยก็คือทุก รายอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์หนึ่ง reset ทีมันก็จะแจกให้เราเอาไปฟาร์มประมาณนั้นแหละคอนเซปต์เนาะ ส่วนที่เหลือนอกเหนือจากนี้ก็คือต้องเสียเพชรกันแล้วนะครับทุกคนก็คือกดเลขบวกตรงนี้ได้เลยกดตัวบวกปุ๊บเราจะเข้ามาในร้านแล้วก็สามารถใช้เพชรซื้อได้นั่นเองนะครับทุกคนอ่ะก็แล้วแต่นะครับใครที่อยากจะไปไวหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ใช้ตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะส่วนวิธีการฟาร์มแน่นอนพอเรากดไปท้าทายเนี่ยทุกคนตรงเนี้ยมันจะแบ่งเป็นด่าน4 wave เนาะโดยพื้นฐานนะครับทุกคนโดยพื้นฐานเนี่ยจะมีแค่4 wave แต่มันจะมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่เราจะเจอเส้นทางลับหรือเป็น wave ลับนั่นแหละ ซึ่งถ้าเจอ wave ลับเนี่ยดวงดีมากทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราเข้า wave ลับเนี่ยเราจะมีสิทธิ์ drop กล่องภาพซ้อนระดับ4นะครับกล่องภาพซ้อนก็คือเนี่ยไอ้รูปกล่องพวกเนี้ยนะทุกคนที่เราเห็นซึ่งกล่องภาพซ้อน4ก็คืออันบนสุดที่เป็นอันลุงนะครับโดยเมื่อเราได้กล่องเนี้ยพอไปเปิดปุ๊บเราจะได้มีโอกาสได้ CORE STAMP SSR 1 ใบก็คือข้างบนเลยนะทุกคนได้การ์ดเลยนะไม่ใช่ได้แค่ชิ้นส่วนเนาะทุกคนเนาะ ส่วนถ้าปกติอ่ะไม่ได้ดวงดีไม่ได้เข้า wave ที่ 5 ไม่ได้เจอ wave ลับเนี่ยก็จะจบแค่ wave 4 ปกติเนี่ยเราจะมีโอกาสได้กล่องภาพซ้อนระดับ 3 ก็คือไอ้กล่องสีเหลืองปกติเนี่ยนะครับไอ้กล่องสีเหลืองเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ตามนี้นะครับทุกคนมีโอกาสได้ SSR ที่เป็น CORE STAMP SSR เลยเนี่ย 5% ก็ ไม่เยอะไม่น้อยเนาะทุกคนเนาะนอกเหนือจากนั้นก็จะมีโอกาสได้เป็นเศษชิ้นส่วน SSR แบบสุ่ม 5 อัน อันนี้โอกาส 15% แล้วก็ อาจจะสวยสุดก็คือได้ตาประทับคอหรือได้ CORE STAMP ระดับ SSR แบบสุ่ม 3 อัน อันนี้คือโอกาส 80% เนาะตรงนี้คือกล่องบอสนะครับซึ่งไม่ได้ได้ 100% ด้วยก็คือกล่องเนี่ยมีโอกาส drop แค่ 40% เนาะอ่ะประมาณนี้เนาะส่วนลองลงมาก็คือเนี่ย wave อาจจะได้กล่องภาพซ้อน2เนาะทุกคนมันก็เรื่องของอัตราก็ประมาณนี้นะฮะทุกคนได้มีโอกาสได้ชิ้นส่วนได้อะไรไปเรื่อยๆลดรอนลงมานะครับซึ่งถามว่าชิ้นส่วนคืออะไรเนี่ยชิ้นส่วนจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับจิ๊กซอว์เนาะเราต้องรวบรวมให้ครบ100ชิ้น ถึงจะรวมเป็นอันจริงได้เนาะทุกคนเนาะก็ตรงเนี้ยถามว่ายากไหมที่จะรวมไม่ครบคำตอบคือยากพอสมควรนะครับทุกคนเพราะว่าต้องใช้เวลาถ้าไม่ดวงดีจริงๆได้เจอเว็บลับและได้กล่องไอ้นั่นมาเลยเนี่ยอีกวิธีหนึ่งที่เราจะได้กล่องบนสุดเนี่ยก็คือเก็บความคืบหน้าให้ครบเนาะถามว่าความคืบหน้าตรงนี้ขึ้นยังไงก็ง่ายๆเลยทุกคนยิ่งลงก็ยิ่งขึ้นเนาะ แต่สำหรับใครที่อยากให้ตรงความคืบหน้ามันขึ้นเร็วๆเนี่ยมันมีทางเลือกอยู่ก็คือเราสามารถกดใช้ตรงนี้ได้เนาะเป็นการคูณนะครับสมมติใช้5เท่าเนี่ยแน่นอนความคืบหน้ามันเราก็จะใช้กุญแจเยอะขึ้นใช่ไหมแต่ความคืบหน้ามันก็จะขึ้นเร็วเหมือนเอาง่ายๆคือใครรีบๆเนี่ยก็คืออยากใช้ทีเดียวเยอะๆให้มันหมดเร็วๆอย่างเงี้ยเนาะไออัตราความคืบหน้ามันจะได้ขึ้นเร็วๆเนี่ยก็ทำแบบนี้ได้ทุกคน แต่ถามว่ามีข้อเสียไหมก็มีนิดนึงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าทุกครั้งที่ลงเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะเจอเส้นทางลับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราลงแบบจำนวนน้อยลงเนี่ยโอกาสที่เจอมันก็จะน้อยลงด้วยนะครับในส่วนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าถ้าใช้จิ๊กซอว์เยอะเนี่ยโอกาสเจอทางลับมันจะเยอะขึ้นหรือเปล่าเนาะอันนี้ยัง confirm ไม่ได้เนาะเพราะมันไม่ได้เขียนเปอร์เซ็นต์ไว้ในเกมนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะดีเนาะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนโดยเท่าที่ผมคิดตอนนี้ก็คือถ้าลงจำนวนครั้งเยอะๆก็มีโอกาสเจอได้เยอะกว่ามั้งเพราะยิ่งจำนวนครั้งเยอะก็ มีลุ้นเยอะขึ้นประมาณนั้นเนาะซึ่งนี่ก็คือวิธีการฟาร์มคอนเทนต์ระเบียงตาประทับที่เอาไว้ฟาร์มแต้มเนี่ยแหละนะครับทุกคนโดยตอนนี้อ่ะพูดกันนิดนึงถึงเรื่องรางวัลเนาะก็อันนี้ก็คือวิธีฟาร์มคร่าวๆรางวัลเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ Core Stamp เนี่ย SSR ระดับ SSR ตอนนี้มีอยู่13อัน นะครับ ซึ่งอันดีๆเนี่ยโอ้โหทุกคน มันจะเป็นเรื่องของอันที่มันมีเฉพาะในบทนี้จริงๆก็คือตรงนี้นะครับทุกคนของอิจิโกะบังไคเนี่ยเพราะว่าของอิจิโกะบังไคเนี่ยประเด็นคือมันไม่มี ให้เราแลกในร้าน Battle Pass เนาะอันเนี้ยก็คือบอกเลยว่าค่อนข้าง rare พอสมควร แล้ววิธีการได้อย่างเดียวตอนนี้ก็คือการที่เราจะมาฟาร์มตรงนี้เราได้ แล้วมันเป็นของดีมากๆที่เราจะควรหาให้ได้ใช่ไหมสำหรับใครที่มีอิจิโกะหรือเล่นอิจิโกะอยู่นะครับทุกคนส่วนอันที่มันมีขายใน Battle Pass เนี่ยก็เนี่ยตามนี้นะครับทุกคนเนี่ยตามนี้เลยนะฮะจะเห็นว่ามันเขียนเอฟเฟกต์เฉพาะตัวไปเลยเนาะไม่ได้เขียนเหมือนหน้า Battle Pass Battle Pass อาจจะดูหลอกๆนิดนึงแต่ก็ชัดเจนกันอยู่ว่าของพวกนี้ก็คือจะขึ้นเฉพาะได้เอฟเฟกต์เฉพาะตัวละครเหล่านี้เลยเนาะทุกคนเนาะเนี่ยตามรูปเลยอิคาคุอุราฮาระ ซาจินอย่างเงี้ยอ่ะโยรุอิจิเนี่ยชัดๆเลยนะคนแต่ไล่มาตรงเกินโยรุอิจิไปแล้วเนี่ยจะเริ่มเป็นของตัวละครที่ใส่ได้ทุกตัวละมาเช็คตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะว่าใช้ได้ทุกตัวหรือเปล่าบางทีเอฟเฟกต์มันอาจจะลงเฉพาะบางตัวเนาะทุกคนอย่างไอเซนเนี่ยอ่ะอันนี้ก็ได้ทุกตัวนะครับทุกคน ภาพไหนที่มันไม่ได้เฉพาะเจาะจงเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ทุกตัวเนาะอันนี้ก็คือวิธีการหาเรื่องของสแตมป์นั่นเองนะครับทุกคนโดยถ้าดวงไม่ดีหน่อยก็ค่อยๆเก็บไปอย่างผมเนี่ย9อันไปหวังว่าสักวันคงจะได้ <laughs> ของอิจิโกะเนาะถามว่าระดับ SR พอใช้ได้ไหมก็ต้องดูแยกย่อยกันหน่อยว่าอันไหนตรงกับตัวละครที่เราใช้นะทุกคนนะอย่างเช่นอันนี้เพิ่ม damage ให้กับสายเดียวกัน ทุกครั้งที่ปล่อย skill อันนี้ก็ไปใส่ให้ตัว sup ก็ได้มั้งทุกคนก็น่าสนใจอยู่นะต้องเลือกดูนะครับทุกคนแต่ SSR เนี่ยก็คือดีที่สุดเลยเนาะซึ่งพอคราวนี้เรามาดูกันอย่างเงี้ย ความยากในการได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆใช่ไหมทุกคนอันที่เราต้องการเนี่ยค่อนข้างยากเลยแหละเนาะจะได้อัน6ดาวสักอันหนึ่งเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเน้นดวงล้วนๆนะครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็สงสัยว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ Battle Pass จะคุ้มไหม <laughs> ซึ่งอันนี้ก็คือประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะครับทุกคนอย่างที่รู้คือ Battle Pass เนี่ย ของฟรีเนี่ยไม่ได้นะทุกคนมันต้องเป็นอันเสียเงินเท่านั้นนะครับมันจะได้ที่เลเวลอะไรนะเดี๋ยวผมเช็คก่อนนี่ได้ที่เลเวล30เราจะเลือกได้ใบหนึ่งนะทุกคนนะเลือกได้ก็ถือว่าดีมากๆแหละนะครับสำหรับใครที่งงว่าไอ้นี่มันคืออะไรนะทุกคนนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ เนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยมันคือจะเอาไว้อัพเวลนะครับทุกคนก็ตรงนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าได้ครบแล้วก็เอาแลกอันนี้ไปก็ได้นะครับทุกคนเอาไปอัพเลื่อนขั้นเนาะเพราะว่าหนึ่งอย่างเลยก็คือตาประทับคอเนี่ยมันสามารถเลื่อนขั้นได้นะครับทุกคนเหมือนกับการ์ดอาวุธเลยเนาะตรงนี้เราจะใช้การก้าวข้ามได้ก็คือใช้อันชื่อเดียวกันเนาะซึ่งเราจะใช้ไอ้ลูกแก้วอันเมื่อกี้แหละมาทดแทนได้นะครับทุกคนถามว่า Battle Pass คุ้มไหมในราคาเท่าไหร่นะอ่ะ349โดยที่ไม่ต้องเอาไอ้พวกอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยนามบัตรหรืออะไรก็ตามหรือเพชรเพิ่มหรือ stamina เพิ่มหรือไอ้ก็349สำหรับ อยากได้แค่เรื่องสแตมป์ใช่ไหมถามว่าคุ้มไหมคำตอบก็คือถ้ารีบจริงๆก็คุ้มอยู่ทุกคนแต่ว่าต้องดูกันว่าเราจะแลกให้ใครเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้มีทุกตัวในเกมอันนี้คือประเด็นเนาะมันไม่ได้มีอันของอิจิโกะด้วยสำหรับส่วนตัวผมมองว่าคือจะคุ้มแลกให้ใครเนี่ยก็ หลักๆก็คงจะไปตัว damage ก่อนเนาะซึ่งตัว damage ในนี้มันมีอิคาคุแล้วก็มีโยรุอิจิแค่นั้นเนาะก็ถ้าใครเล่นทีมเหลืองทีมส้มเป็นหลักก็อาจจะคุ้มอยู่เนาะแต่ทีมแดงก็ เอาจริงๆแลกให้พวกตัว sup แลกให้ทุกตัวคุ้มหมดแหละมันดีขึ้นมากๆหมดแหละเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาเลยนะครับใคร อยากเติมก็จัดได้นะครับทุกคนตรงนี้ก็มีทางเลือกง่ายๆอยู่ก็ติดต่อไปที่ Wisdom Topup ได้นะครับทุกคนราคาถูกกว่าเติมเองเนาะไม่รู้39เหลือเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ถูกกว่าในเกมแน่นอนเนาะก็สามารถติดต่อไปได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับเติมเร็วเติมไวให้บริการ24ชั่วโมงนะครับอ่ะก็แน่นอนเรื่องของ core stamp ตาประทับคอนะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับพยายามอย่าสับสนกันกับเรื่องของการ์ดอาวุธแล้วกันเนาะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์และใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ